สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่ที่พัทยาวอเตอร์สปอร์ตซึ่งมีเรือจี๊ดอีกแล้วนะครับ อีกอีกจะพูดว่าสองลำดีกว่า แต่เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างนะครับ มันคือเรือยางข้างหลังนี้ ยี่ห้อ Williams นะครับ Williams เนี่ยเป็นบริษัทเก่าแก่มากๆเลยนะครับ น่าจะมากกว่า ห้าสิบ ปีไปแล้วแหละ แต่ตอนนี้เข้ามาจับตรงที่เป็นเรือยาง ซึ่งถือว่าเป็นเรือหรู ราคาแพง เดี๋ยวคุยกับพี่อุ๊ดก่อน มันแพงที่สุดในบรรดาเรือยางไหมพี่อุ๊ด
น่าจะนะ เพราะว่า
น่าจะนะ
ถ้าไซส์อย่างเงี้ย ถือว่าแพงที่สุดแล้ว
อ่า เอางี้อย่างนี้ผมบอกง่ายๆก่อน ถ้าเป็นป้ายแดงนะ อีจิ๋วเนี่ยเล็กกว่า เล็กกว่าเจ็ตสกีอีก
สองเมตรแปดสิบห้า
สองเมตรแปดสิบห้าราคาเท่าไหร่พี่อุ๊ดล้านกว่า
ล้านกว่าล้านกลางๆ
เรือยางล้านกว่า แล้วอีลำเนี้ย
สี่เกือบสี่ล้าน
หมายถึงใหม่อะนะ
ป้ายแดง
ป้ายแดงเกือบสี่ล้าน
ใช่
เรือยางเกือบสี่ล้าน เป็นระบบเจ็ตนะครับ เราเข้ามาดูกันใกล้ๆอีจิ๋วเนี่ยสองเมตร
แปดสิบห้า
สองเมตรแปดห้ารหัสมันเนี่ยสองแปดห้ามันคือเมตรใช่ไหมพี่อุ๊ด
Williams สองแปดห้า
สองแปดห้า
ตัวนี้เป็นเทอร์โบ เครื่องเจ็ตแล้วก็เป็นเทอร์โบ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนอ่าเครื่องเทอร์โบเป็นระบบเจ็ตระบบเจ็ตก็คือเป็นเครื่อง แล้วก็เป็นเพลาเข้าไป
เป็นเพลาแล้วก็ต่อ
อ่าไปอยู่ต่อท่อเจ็ต
ชุดกระบอกเจ็ตเลย
นะครับตอนนี้สงสัยไหมว่าเรือปีนี้ปีเก่าหรือปีใหม่นะพี่อุ๊ด
อันนี้ถือว่าปีใหม่นะ
ปีใหม่อยู่ใช่ไหม
สองพันสิบแปดสิบเก้าอ่ะ
อ่าเอานะด้วยสายตาผมตอนนี้นะครับไก่แม่งก็ขันไปเรื่อย <laughs> คือคนขับเนี่ยนั่งได้คนละ
ได้
ใช่ไหมครับข้างหน้านี้เต็มที่สองคน
แต่ก็ไม่เข้าใจนะ แม่งทำไว้สองฝั่งอย่างเงี้ย
อ่า
แมวที่ไหนจะนั่ง
เออ
<laughs> ตัวอ๋อต้องแบบสาว
สาวสามคนตัวเอางี้ว่าผมกับพี่อุ๊ดเข้าไปสองคนก็เต็มลำแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูว่าจะเต็มไม่เต็มเดี๋ยวค่อยดู
เต็มลำแล้ว ล้านกว่าบาท เออ อืม
นะครับเดี๋ยวผมอยากเห็นเครื่องก่อนจะพาทุกคนไปดูเครื่องก่อนเทอร์โบเจ็ต
เครื่องเจ็ตเทอร์โบ
มันเป็นยังไงซึ่งเอางี้ก่อนถ้าเป็นซีดูยามาฮ่าอะไรพวกนี้มันจะมันจะไม่ได้เรียกว่าเทอร์โบมันจะเป็น supercharge
ซูเปอร์ชาร์จ
นะครับแต่ตัวนี้คือเทอร์โบ
เทอร์โบ
อ่าแสดงว่าไม่ใช่เครื่องซีดูไม่ใช่เครื่อง
ไม่ไม่ใช่ เป็นเป็นไวเบอร์ เป็นเครื่องจากค่ายเยอรมัน พวกคนจะไม่รู้จักกับไวเบอร์ แต่ถ้าเป็นเจ็ตสกี hydro ยังพอคุ้นคุ้นหู
อ่า อ่า
ค่ายเนี้ยเยอรมันผลิตเจ็ตสกียืนยี่ห้อไฮโดร
ผมยังไม่รู้จักเลยดูเครื่องก่อนดีกว่า
อืม
ยู โอ้ นี่มีคูนี่ cooling ป่ะ
ใช่ cooling แล้วก็มีเทอร์โบเทอร์โบอยู่ข้างนู้น หอยอยู่ดิหอยหอย
อ๋อ หอยอยู่ข้างล่าง
นี่ไงหอยโข่งหอย
อ่า
อืม
ผมมองด้านนี้มันกลมๆ คิดว่าหอยเบลเลอร์ คิดว่าหอยใหญ่ ไข่แดง
โอ้โหเรือเท่านี้ ถ้าเรือเท่านี้หอยใหญ่ก็โอ้โห
<laughs> กี่ม้าไม่รู้พี่อุ๊ด
ตัวนี้เก้าสิบห้า
เก้าห้าม้า อ่า ทุกคนก็ยังบอก เอ้ย แล้วมันจะเป็นเจ็ตแล้วมันจะวิ่งสนุกยังไง
โอ้โห บอกสุด
อ่าก็
สุด
เราต้องอธิบายไปอย่างนี้ก่อนนะครับ อธิบายไปอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเผื่อทุกคนจะได้เข้าใจว่า จริงๆแล้วเรืออย่างเงี้ย มันใช้สำหรับเป็นเรือ dinghy ในเรือยอชต์
ใช่
นะฮะ ทำไมเขาถึงต้องใช้เรือแบบนี้เป็นเรือ dinghy ในเรือยอชต์ เพราะว่า มันเอาไว้ยกขึ้นง่าย มันเบา
เปล่า ใช่ไหมเออใช่มันก็ไว้ไว้บนหลังแพลตฟอร์มใช่ไหม
อ่า ไว้แล้ว
ซึ่งมันเบา
อ่า แล้วมันก็อีกอย่างข้อดีมันคือมันไม่ใช่เครื่อง outboard ซึ่งถ้า outboard มันจะมีหางใช่ไหม
นี่คือ อืม
แล้วก็จะมีหัวยื่นออกมาอีกไอ้นี่เรียบ
อืมมันจะ เกะกะทิ่ม
อ่า อันนี้จะไม่ทิ่ม มันก็จะเรียบเป็นพื้น
อืม
พื้นเดียวกับไอ้ตัวท้องเรือนะและอย่างที่ผมเคยเห็นในมารีนาตอนนั้นอยู่อ่าวปอมั้ง
อืม
เขาเอาเรือยอชต์เข้าซึ่งเรือยอชต์รุ่นเก่าเนี่ยมันไม่มี bow thruster
อืม
มันเอาเรือเนี่ยดันหัวเลย
ใช่เขาจะ
เวลาจะปัดหัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพื่อจะเอาเข้าสลิปเข้าซองอ่ะ
อืม
มันเอาไอ้นี่ดันเลย
อันเนี้ยมันเป็นเรือเป็นเรือ tender ส่งคนเป็นเรือที่ช่วยช่วยลากหรือช่วยดันช่วย
อืม อืม
เวลาเครื่องมีปัญหาเวลาเข้า docking คือ
อ่า
เนื่องจากมันเป็นมันเป็นยาง
เป็นยางมันคือมันชนได้ทั้งลำอ่ะ
เออมันชนกระแทกแล้วก็ดันเข้าไปหรืออาจจะฝืนอะไรก็ได้เอาไป
อ่า ใช่
บังคับข้างเรือ
อ่า มันจะไม่ มันจะไม่ เรือเขาจะไม่เป็นรอยนะครับ รับส่งคนอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นรอยเรือเรือยอชต์ยอชต์เทียบ
จอดเทียบนะฮะ
นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือจะเป็นเรือยอชต์ไซส์เล็ก นะสักสี่สิบฟุตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็จะใช้ dinghy ประมาณนี้ ต้องนึกถึงสภาพการใช้งานเขาด้วยนะพี่วุฒินะ ว่ามันไม่ได้สำหรับวิ่งทางไกล
อืมมันวิ่งเอาไว้เป็น
อ่า
tender ส่งคนขึ้นเกาะไอ้นู่นนี่นั่นอืม
อ่าอะไรประมาณเนี้ย นั่งคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันใช้ลักษณะงานแบบนี้ อ๋อ นี่เขาก็มีฟงมีไฟอะไรอยู่เนี่ยนะพี่อุ๊ดนะ
ฮะผมบอกไงโอ้โหล้านกว่าบาทเนี่ยมันเรียบร้อยวาล์วก็เป็นวาล์วที่เป็น
คือไง
release อากาศได้นะตัวเนี้ย
อ๋อ นี่นี่ตัวนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าพอพอเป่งมากๆอากาศมันจะ release ออกมาเอง
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อน ให้ช่วยกันอธิบายอย่างนี้ก่อนพี่อุ๊ด คือเดี๋ยวคนงงว่าวาล์ว release มันมีไว้ทำอะไร คืออย่างนี้ อีเรือยางอย่างเงี้ย พอเราใส่เนี่ย อย่างเงี้ยมันตึงๆอยู่ใช่ไหมพี่อุ๊ด
อืม
พอมันโดนความร้อนอากาศข้างในมันขยาย
ใช่
นะครับ มันอาจจะมีปริมีแตกได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงมีวาล์วแบบนี้
มันจะ มีวาล์วแบบเนี้ยให้มันให้มันให้มันออกมา
อ่า ถ้า pressure มันเยอะมันจะต้องออกมาเองได้
ถ้า เนี่ยเนี่ยวันนี้เหงื่อแตกกันนั่งยืนแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหมมือยังกดลงแต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยกดไม่ลงแล้วเป่งแบบ
อ่า อ่า เป่ง นะครับมันมันนี่คือข้อสำคัญของเรือยางที่บอกว่าเรือยางเสียไม่เสียเสียง่ายอยู่ทนไม่ทนคือตรงนี้
อืม ตรงนี้เลย
อ่าตรงนี้เลย
ถ้ามันถ้ามันฟีบบ่อยเอ่อแบนบ่อยเป่งบ่อยฟีบบ่อยแบนเป่งบ่อยเนี่ยอันนี้แหละเตรียมตัว
อ่า อืม อืม
มันจะเป็นรอยย่นย่นแล้วมันก็จะพับ
อ่าฮะ
อืม
ผมรู้ว่าทุกคนคิดอยู่ในใจแล้วอ้าวสมมติมึงเป่งแล้วมึงลมออกแล้วพอกลางคืนมึงฟีบทำไง
อืม
ก็ต้องมานั่งสูบใหม่
อ่าถ้า Williams เนี่ยเขาจะมีเอ่อ
เดี๋ยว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 ตัวต่อไป
ตัวต่อไป <laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่าตัวนี้ตัวนี้ option นี้ยังไม่มี
ยังไม่มียังไม่มี
อ่าอ่าก็คือจะจะปล่อยฟีบปล่อยเป่งพอเราจะใช้จริงก็ค่อยมาเติมให้มันพอดี
ใช่
นะครับต้องบอกงี้เรือยางเวลาเก็บอ่ะมันต้องมีลมอยู่ไม่ใช่ปล่อยให้ฟีบแบน
โอ้โหพังแน่
พัง นะครับ
อืม
ข้อจำกัดของเรือยางคือตรงนี้แต่อย่างอื่นอย่างเงี้ยไอ้พวกอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเรือปกติทั่วไป
มือปกติทั่วไป
อ่าอดทนทนอึดปกติทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูลำใหญ่กันดีกว่าซึ่งสี่ล้านกับเรือยาง กี่ฟุตเนี่ย
ห้าเมตร
ห้าเมตร
ยี่สิบ
ห้าเมตรยี่สิบห้าสามสิบห้าสิบหกฟุตประมาณนี้
ประมาณสิบหกฟุต
สิบหกฟุตสี่ล้านบ้าไปแล้ว
เรือสิบหกฟุตสี่ล้าน
เท่ากับซีเลยี่สิบห้า
ใช่
หรูๆเลยนะ
รู้รู้
option เต็มๆนะ
ออฟออฟออฟท่วมอ่ะ
ออฟท่วมอ่ะอย่างนั้นเลยนะบอกให้ป้ายแดงนะที่บอกเนี่ย อ่าซีเลออฟท่วม
ออฟท่วมไปแดง
อ่า
ได้เทเลอร์ด้วยนะ
ได้เทรลเลอร์ด้วย
สี่ล้านนี่ไม่ได้เทเลอร์นะ
เออฮะ
ไม่มี
เหรอ
ไม่มีเพราะว่าอันเนี้ยมันจะไว้แบบไว้ในเอ่อพวก superyacht
อืม
เขาก็จะไม่ค่อยมีเทเลอร์
จำได้ไหมเราเคยไปที่ภูเก็ต
อืม
พาไปดู dinghy ของ superyacht อันนั้นสามสิบเท่าไหร่วะยี่สามสิบฟุตแม่มั้งยี่สิบเก้าสามสิบแถวนี้ไหมหรือสามสิบกว่า
ประมาณ ใช่ใช่ประมาณสามสิบฟุต
เออ
อืม
อันนั้น superyacht
แล้ว superyacht
จริงๆอันนี้ก็ superyacht เหมือนกันแหละนะครับ
อืม
มันก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่า ออฟท่วม
ท่วม
ออฟท่วม
อันนี้ท่วท่วมท้นเลย
อ่าทำไมถึงสี่ล้านมาดูกันครับ เรือยางมีแพลตฟอร์มพี่อู๊ด
ใช่
ถ้าเป็นเครื่อง outboard มันจะมีแพลตฟอร์มไม่ได้ ใช่ไหมอันนี้พอเป็นเครื่องเจ็ตต้องบอกงี้ Williams ทำแต่เครื่องเจ็ตใช่ไหมพี่อู๊ด
Williams เนี่ยมีแต่เครื่องเจ็ต
อ่าไอ้บอกว่าสมัยก่อนอ่ะมันยังไม่มีพวกไอ้นี้นะครับ Williams ที่ผมดูมาสืบมาก็คือเขาทำเป็นตั้งแต่เรือไม้มาเลยนะ อ่าแต่ช่วงหลังนี่คือเขาจับแต่เรือพวกนี้ทั้งหมดเลย
พวกนี้ทั้งหมดเลย
เป็น ยางใหญ่ก็มีนะ
ใช่
เออไม่ใช่ยางแค่นี้นะยางใหญ่เขาก็มี
ใหญ่กว่าห้าเมตรยี่สิบก็มี
โอ้ใหญ่แบบยาวเหมือนกับไอ้ลำที่ไปดูที่ภูเก็ตก็มี
แต่แต่อยากจะพูดว่า
อยากจะรู้ไอ้ลำนั้นกี่สิบล้าน
ห้าเมตรยี่สิบกูเห็นราคากูตกใจละ
อ่ายังสี่ล้านเลย
มีใหญ่กว่านี้
เออ
มีปลาเข้าไปเท่าไหร่วะ
เออเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่าลำนี้ระบบ ที่บอกว่าเจ๋งนี่คือเป็นยังไงพี่อู๊ด
อืม
พี่อู๊ดพาขึ้นข้างบนดีกว่า
มามา
โอ้บันไดก็เท่แล้วพี่อู๊ดซ่อนอยู่ด้านในเลยใช่ป่ะ
อืม
ปกติถ้าเป็นเรือปกติมันก็จะแปะๆอยู่ข้างบนนี้
คือมันไปส่งคนเล่นน้ำนะเนี่ยเราก็นั่งท้ายแพลตฟอร์มนี้ได้โอ้โหแบบสนุก
อ่า
แบบสะดวกสบายมาก
คืออันเนี้ยมันเริ่ม touring ได้แล้ว
ใช่อืม
มันเริ่มส่งคนไปได้หลายๆคนนะ
อืมเนี่ยนั่งหลังแพลตฟอร์ม
นั่งหลังได้
สบายสบาย
อ่า นี่ไปได้หกคนเจ็ดคนเลยแล้วมั้งเนี่ย
เคยอัดไปถึงสิบ
เหรอ
แต่ถามว่าวิ่งได้ไหม
เออ
คนล่วงน้ำอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอเครื่องกี่ม้าเนี่ยพี่อุ๊ด
จริง สองร้อยตัวนี้เป็นโลแท็กสองร้อยสิบห้า
อ๋อเป็นเครื่องรุ่นใหม่เป็นของพวกซีดูเขา
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดอย่างนี้สองร้อยสิบห้ากับเรือ
ใช่
สิบห้าสิบหกฟุต
ใช่
เครื่องใหญ่มาก
ถ้าเป็นเรือไฟเบอร์สิบห้าเลยผม
ปิว
ลองนึกภาพเอาเครื่องสองร้อยม้ามาเกาะเลย
อ่าตูดจมอ่ะ <laughs> ตูดจมเลย
อืม
นะครับแล้ววิ่งวิ่งนี่หัวดกกระดกอย่างนี้เลย
โอ้ ไม่ขึ้นไม่เพนอ่ะ
ไม่เพน
อืม
นะฮะแต่ตัวนี้คือใส่ใหญ่มาเลย
ใส่ใหญ่มาเลย
อ๋อถึงว่าให้เครื่องแรงถึงว่าแพง
สี่สิบน็อต
อ่า
ลำเนี้ย
มันยังวิ่งได้ด้วยเหรอ
สี่สิบน็อตอัพ
จริงๆแล้วลำเนี้ยเคยอยู่ในช่องผมทีนึงสมัยนู้นหลายปีมาแล้ว
อืมใช่ฮะอันนั้นสมัยเจ้า
อันนั้นเพิ่งมาด้วย
ใช่เพิ่งมาด้วยเจ้าของเก่าไง
อ่าแล้วก็ต้องบอกว่า มีอยู่แค่สองลำในประเทศไทย
มีสองลำ
อ่าอยู่ที่นี่ลำหนึ่งแล้วอีกลำอยู่ไหนพี่อุ๊ดอยู่ภูเก็ต
ภูเก็ต อยู่กับอันนั้นไม่ต้องบอกเลยว่าจะเข้าไปดูของเขายังไงมันอยู่ระดับ
อ่า
superyacht เลย
อ่า
เป็นเรือเทนเดอร์
คือ ถึงบอกว่าที่ผมพามาดูเนี่ยซึ่งเรือมันไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะครับมีแค่สมมติเอาง่ายๆว่ามีสองลำในประเทศอีกลำอยู่หลังเรือยอชต์
ซึ่ง
ซึ่งคุณไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปของเขาอยู่แล้ว
จะไปพวกเราอยู่ในห้อง
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ดูเอาง่ายๆว่าผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปอยู่ไป่ดูของเขาไปขึ้นเรือยอชต์เขาเพราะมาอยู่ตรงนี้คุณต้องดู
ใช
อ่าไม่ได้หาดูกันง่ายๆมาดูเครื่องกันหน่อยดีกว่าพี่วุฒิ สองร้อยห้าสิบมันเทียบกับซีดูได้ไหม
ใช่มันคือซีดูเลยเครื่องซีดูเลย
อ่าอ่าไม่ไม่ซีดูตัวไหนอะตัวใหม่ตัวใหม่มันสามม้าตัวเก่าเพราะตัวใหม่มันสามร้อยม้าแล้วใช่ไหม
ตัวเก่า ใช่มันเป็นสามร้อยละ
อ๋อมันก็คือเครื่องซีดูเลยใช่ไหมพี่วุฒิ
ซีดูเลยอย่างเงี้ย supercharge อืม
อ่าต่างจากตัวเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นเทอร์โบอันนี้เป็น
ใช่
supercharge
เป็น Rotax supercharge
อ่า ก็ไม่มีอะไรนะ
อืมก็เป็นก็คือระบบเจ็ตหมดเลยเพียงแต่เขาอ่ะใส่ระบบพวก
เหมือนเหมือนเรือเข้ามาหน่อย
ฟังก์ชัน ใช่
พวกระบบตัดฟงตัดไฟอะไรเหมือนเรือ
ก็ เหมือนเรืออ่าเหมือนเรือเกือบทุกอย่างเลยแต่ก็จะเพิ่มตรงระบบ ช่วยเอ่อช่วยก็คือมีปั๊ม ตัวที่ที่ตะกี้เราจะพูดกันอ่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยว ต้องพูดอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามาแยกบอกท่านผู้ชมอีกทีดีกว่าไอ้ปั๊มตัวนี้
อืม
มันมีความสำคัญแล้วก็ว้าวไหนไหนปั๊มหน่อยพี่วุฒิชี้ให้หน่อย
นี่อยู่ฝั่งนี้นี่
เดี๋ยวกล้องซูมเข้าไปหน่อยครับ
นี่นี่ปั๊ม ปั๊มเป็น auto อ่าปั๊มตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมของแรงดันอ่าในทุ่น รอบๆลำนี้
อืม
อ่าถ้าลมอ่อนปุ๊บปั๊มจะทำงานนี่นี่นี่มันจะสูบเข้ามาในนี้
โอเค อ่ะเดี๋ยวผมมาอธิบายตรงนี้เมื่อกี้ที่พี่อุ๊ดบอกตรงนี้ใช่ไหม release valve คือตัวอย่างนี้นะครับ
ใช่
อย่างตัวเมื่อกี้แรงดันพอ มันร้อนมันออก
มันออก
อ่า พอกลางคืนมันจะแฟบ
แฟบ
ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ที่มีปั๊มที่ผู้ชี้ดูก็คือมันปั๊มอัตโนมัติขึ้นมา
ปั๊มอัตโนมัติเลย
อ่า คือกลางวันมันถ้ามันควบคุมอีนี่ไว้ให้ตึงอยู่ตรงนี้ตลอด
คือคือวีสังเกตเห็นไหมเกี้ยวมือกดๆอ่ะมันยังอ่อนๆหน่อยแต่อันนี้รู้สึกรู้สึกไหมว่านั่งแล้วมันพอดี
อ่า อ่า มันไม่ยุบและไม่ย้อยเพราะว่ามันมีปั๊มตัวนี้
ใช่มันจะควบ
คอยเติมลม
อ่ามันจะควบคุมไว้เลยเนี่ย
อ่า พอลมมากก็ออกเอง
ออกเองไม่
พอลมน้อยก็เติมเข้ามาเอง
ใช่มันจะไม่แข็งแล้วก็จะไม่เนี่ยนั่งแล้วก็ไม่ยุบลงไปเลย
อ่าโอ้
อ่า
เริ่มเหมาะสมกับสี่ล้านแล้วนะพี่วุฒิ
ใช่เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว <laughs> เอาไว้ตัวนี้
ก็เพราะไอ้ตัวเนี้ยนะ <laughs> หาวิธีไปก๊อปดัดแปลงเอา
ใต้นี้เป็นอะไร
เก็บของ
โอ้โห ที่เก็บของ อ๋อ ถ้าถ้าปั๊มเสียอันนี้มีตีนเหยียบ
มี มีตีนเหยียบ
มีตีนเหยียบให้อีก
มีให้อีก
เออ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าเรือยางนี่แม่งก็ต้องมีปั๊มอย่างนี้นะ ติดเรือไว้
ที่เราเคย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 บอกว่าเรือยางแม่งแพงมาแต่มันบอกว่าเขาบอกเขาให้เขาบอกว่าเรือมันเป็นเรือที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ไอเรือไอเรือ อาร์ ไอ บี Lift เนี่ย
เออ
อืม
จริงๆแล้วอะปั๊มน้ำเสียยังไม่เท่าต้องมีตัวนี้เอาไว้
ใช่
อย่าให้ลมแฟบ <laughs> ถึงน้ำเข้าเต็มเรือยังไงก็ไม่จม
ให้ลมแฟบ
แต่ถ้าลมแฟบอะมีสิทธิ์
ใช่ มีสิทธิ์เลยอืม
อันนี้คือข้อจำกัดของเรือยางนะครับ โอ้ เครื่องส่งเครื่องเสียงมาเต็มนี่หว่าลำนี้
ตึมชุดใหญ่ ล็อกฟอร์ด
ข้างหน้านี่อันนี้เนี่ยเนี่ยยังมี ยังมีที่เก็บอีกเนี่ยเก็บสมอ อ๋อมีไฟหัวเรือด้วย เสาเสา แล้วนั่นก็เป็นที่ปัก ที่เสียบเชือกสมอนะฮะ นี่ เป็นอย่างนี้ เวลาเชือกมาปุ๊บมันก็ล็อกเลย คืออยากเอาไปวิ่งกับพี่อู๊ด
มาเลย
ลงได้ใช่ไหม
ได้สบายมาก
แล้วนี่แต่งตัวหล่ออย่างนี้จะไปลงน้ำกับผมเหรอ ไปเปลี่ยนชุดมาก่อน
อืมเปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวเราเอาลองไปลองวิ่งดูว่า อยากจะรู้เรือยาง เอางี้ดีกว่าเป็นบุญตูดผมเลยดีกว่า เรือยางสี่ล้าน ราคาราคานี้
คือคือตอนแรกพี่คิดว่าสี่ล้านเพราะฉะนั้นสี่ล้านมันจะแพงตรงไหนแต่ก็จริงๆอ่ะเอ่อเครื่องเสียงเป็นล็อกฟอร์ด
อ่า อ่า
อ่านี่เป็น Raymarine ซึ่งเป็นสแกน สาม ดี
อ่า
ซึ่งสแกนเป็นเป็นเป็นรูปรูปเรือได้เลย
อ่าฮะ
ไม่เข้าใจว่าเขาจะใส่เต็มเต็มเรือแค่นี้ทำไมใส่ขนาดนี้เรือใหญ่ๆบางลำยังไม่กล้าใส่เลย
ก็ คิดเอาแล้วกันว่า เรือดิงกี้ราคาสี่ล้านแล้วเรือยอชต์เขาจะกี่ล้านพี่อุ๊ด ใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้จิ๊บจิ๊บแค่เนี้ยไอ้ใส่อย่างเงี้ย
เราอะสวมรอยพอเราไปดิงกี้ไปปุ๊บไอ้นี้ต้องออกมาจากซุปเปอร์ยอชต์
อืม อ่า
ชัวร์ ถ้าเราขับลำเนี้ย
เราก็ไปโฉบโฉบหน้าโอเชียน
เออ
เหมือนรวย
เอ๊ะมันก็จะต้องมองหาเอ๊ะมันเอาจากซุปเปอร์ยอชต์ลำไหนมา
เออ โอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูนี่บอร์ดนี่เอ็นเอ็นได้ด้วยนี่หว่าพี่อุ๊ดลุกหน่อยดิ
ได้ครับเนี่ยอืมมันสามารถเอนนอนได้เลย
เนี่ยเอ็นเอ็นแล้วเป็นนอนพิงมาข้างหลังอะยาวๆอะ
ยาวๆได้เลย
นี่ไม่ใช่เอานอนเอ็นแล้วพี่อุ๊ดอันนี้นอนจริงจังเลยนี่เป็นหมอนเลย
นอนจริงจังเลยนอนแบบ
นี่เป็นหมอนแล้วเนี่ย
เป็นหมอนนอนท้ายเรือแบบนอนเล่นอาบน้ำได้เลยเนี่ย เนี่ย สบายสบาย
เดี๋ยวนะ ไปจริงๆแล้วคือมันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละเรือยางนะพี่วุฒิ
แต่ ตอนวิ่งเนี่ย มัน คือมันผิดอรรถรสไปเลยอ่ะจริงๆยิ่งกว่าแบบ คลื่นเคลื่อน
จริงๆแล้วผมเคย ลองเรือยางลำเล็กมา วิ่งนิ่ม เป็นเรือที่วิ่งนิ่มมากเรือยางเนี่ย
ใช่ ไอ
โดนคลื่นโดนอะไรก็วิ่งนิ่ม
อันเนี้ยก็จะนิ่มกว่าไอ้นั่นอีกเท่าหนึ่ง
อืม อ๋อลืมบอกนะครับยางพวกนี้เป็นยางไฮโพลอนหมดใช่ไหมได้พี่อุ๊ด
ใช่เป็นไฮโพลอนหมดเลยฮะ
อ่า ทำงานเนียบมากลงน้ำกันดีกว่านะพี่อุ๊ดร้อนๆแบบนี้
ไป
เพื่อท่านผู้ชมเรายอมไหม <laughs> หลังคาไม่กลางด้วยนะ
เฮ้ย กลางหน่อย
<laughs>
ไม่ไหว
ป่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวิ่งความแตกต่างมันเป็นยังไงสองลำนี้
ไป
โอ้ย โอ้ยร้อน ทำไมทรายมันร้อนขนาดนี้ โอ้เสียงเครื่องนุ่มไหมพี่โอ๊ต
บอกสี่ล้าน
สี่ล้านสี่ล้านเสียงเครื่องนุ่ม อันนี้อะไรวะเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อที่ห้อยที่ห้อย ที่ยกที่ยก มันมีตัวยกไอ้นี่ด้วยเหรอพี่โอ๊ต มีตัวยกเคนอ่ะ อ้าวขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลำนี้ก่อนเอาทีละลำดีกว่า โอ้โหเรามีคลื่นด้วยนะที่พี่โอ๊ต ไม่ใช่ขึ้นกันง่ายๆแล้วคราวนี้ นะเดี๋ยวนะ โดนตกน้ำแล้วกล้องกูจะตกน้ำอีกตัวงบอกวันนี้
จะเร็วมาก
เดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหลังให้ผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าแต่ว่า มันมีคลื่นแล้วผมจะล่วงน้ำไหมวะ
ล่วงแน่
ฮะ
ล่วงแน่
ล่วงแน่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตกนะ
อ่าดูแล้วกันคลื่น คลื่นมีนะคลื่นมีนะ
ขนาดไม่ฟังนะหัวแตกนะ
อ่า เดี๋ยวไปดูว่านิ่มแค่ไหนอย่างที่พี่วุฒิว่าหรือเปล่ากับเรือยางสี่ล้าน เป็นยังไง
พร้อมยัง
เดี๋ยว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 เตรียมวีดก่อนเดี๋ยวเตรียมวีดก่อนเดี๋ยวแป๊บ
เอายัง
อ่ะไปครับพร้อมโอ้ยเท่ โอ้โหไอ้นี่โคตรแรง เท่ โอ้โคตรแรงวิ่งน่ากลัวเลยเอางี้ดีกว่า
กลัวน่ากลัวบอกแล้ว
วิ่งน่ากลัว
แล้วดูคลื่นแม่งไม่ธรรมดาดูมันไปดิ
เออ
แล้วถามบอกว่าถ้าเรือเป็นธรรมดานะไม่กระแทกกระตักกระตักกระตัก
เออ
เมื่อกี้กระแทกนะ
วิ่งน่ากลัวแม่งเอาตกใจตกใจอย่างเดียวเลย
ใช่น่ากลัวจริงยอมเลยอ่ะยอมมันเลยอ่ะมันวิ่งแล้วแบบ
ตกใจ คือไม่ไม่ยังไม่ทันกลัวเอาแต่ตกใจก่อน ไม่คิดว่ามันจะวิ่งขนาดนี้ อ่าท่านผู้ชมครับเห็นแว่นผมหล่นไปตอนไหนไหมครับ
ปิวกระจายไปแล้วงานนี้
ชิบหายแล้วแว่นสายตาด้วยแล้วกูจะดูยังไงวะเนี่ย
เมื่อวานเมื่อวานพี่กระเจ๊งไปอันลงน้ำ
อ่ะ อะไร อ่ะเดี๋ยวลองมั่งนะครับ อุ้ยจะกล้าจะกล้ากดไหมเนี่ย
ครับ เหมือนเรือแต่แม่งดีกว่าเรือบีบบีบข้างหน้าแล้วก็ดันอ่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมต้องเบาๆก่อนนะไม่เคยพูดตรงๆว่าไม่เคยขับเจ็ตที่เป็นแบบนี้ โอ้นี่แค่หกพันรอบเองนะ แค่ หกพันรอบเมื่อกี้วิ่งไปสามสิบกว่าแล้วนะ
มึงบอกว่า
แม่
มันน่าตกใจ โอ้บอกว่าใครมาแบบ ร้องอ่ะ
โอ้เราเลี้ยวดีด้วยเลี้ยวดีด้วยเลี้ยวดีด้วย
เดี๋ยวว่าถ้ามึงกลัวกล้องมึงดิฟได้เลย แต่กล้องมันรู้นะ
นี่ถ้าน้ำเรียบจะดิฟให้ดูแล้ว
โอ้โห วิ่งเลียบชายหาดให้ดู
อ๋อ คือมัน ข้อดีมันคือวิ่งชายหาดได้
นี่ติดติดติดแล้วนะติดหาดแล้วนะ
อ่า อ่า คือมันไม่มีใบพัดเหมือนเครื่องเอาบอร์ดเพราะนั้นมันเลยวิ่งติดหาดได้ในข้อดีของเจ็ต
ใช่ อืม
นะครับ
ของเนี่ย
เอาเงี้ยตามเนี้ยถ้าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกัน
มาคุยกันมาคุยกัน
อ่าอยากได้มาคุยกันเดี๋ยวแอบขายให้ มาคุยกันมาคุยกัน
เดี๋ยวเจ้าของไปต่างประเทศกูแอบขายเอาตังวางไว้
อ่าเอาตังวางไว้ <laughs> เดี๋ยวแอบขายให้เลย
เดี๋ยวเราพอเขามาถึงเราพาไปกินข้าวแล้ว
อ๋อเอาไปกินข้าวอ๋อเนี่ยเงินพี่
เราพาไปกินข้าวกินไวน์ก่อน
อ่า
แล้วเราก็ตังยื่นให้ พอเขาเอามือจับปุ๊บเราก็บอกอ๋อพี่ครับขายไปแล้วครับ
<laughs> อ่า ขายแล้วนะ <laughs> เอาป่ะ
พี่รับตังค์ไปแล้วด้วย
เออเออเดี๋ยวถ้าใครอยากได้บอกมาเดี๋ยวมาคุย ดิงกี้เรือยอชต์นะครับถ้าเป็นดิงกี้ลำนี้ก็น่าจะต้องอยู่ในเรือประมาณเจ็ดสิบฟุตนะพี่อุ๊ดนะ
โอ้ต้องปีร้อยกว่า
ฮะเจ็ดสิบฟุตยังวางได้ไหม
ลำเนี้ย ไม่ได้เจ็ด
ไม่ได้แล้วเหรอ
เจ็ดฟุตเจ็ดฟุตต้องต้องสองเมตร สองอ่าสองเมตรเอ่อสามเมตรอ่ะสามเมตรยี่
อ่า
สามเมตรหกแต่นี่มันห้าเมตรยี่
อ่า แล้วจะมีกี่คนที่มีเรือยอชต์เกินเจ็ดสิบฟุตในบ้านเรา
ก็ก็พี่ ก็พี่ถึงบอกว่ามันมีไม่กี่คนหรอก
มีไม่กี่คนเราที่ซื้อ นะ <laughs> มันถึงมีมันถึงมีน้อยไง
สุด อืมมันถึงมีน้อย
เพราะว่า คนที่ซื้อมาจะมาเป็นดิงกี้กูก็ ต้องเสียเงินอีกร้อยกว่าล้านก่อนแล้วค่อยมาเสียซื้อซื้อสี่ล้าน
อืม ใช่
<laughs> เอาลำเล็กมาเลยครับ เอาลำนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เอาอยู่ข้างๆนี้ก่อน เอาเอาจอดตรงนี้อ่าจอดตรงนี้เอาอย่างนี้ ลองทั้งทีนะครับ เดี๋ยวเราลองให้หมดเลย
บันไดจำได้ไหมที่เราเคยไปถ่ายที่อะไรนะบันไดร่วงแล้วอะไรนะมีแจ็คลิฟต์
อ่า
อ่าเนี่ยพอบันไดมันขุบลงมันก็ไปอย่างนี้ใช่ไหม อืมแต่อันเนี้ยต้องก๊อปต้องก๊อป
อืม มีปิดเหรอ
ใช่
อ๋อ
ทำแค่นี้เอง
เออ
ประหยัดตังค์ด้วย
แล้วแม่งก็ไม่ไม่หล่นละ
เออ
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องก๊อปนี่ต้องก๊อป
เดี๋ยวว่าอ๋อ นี่แค่เจาะรูแค่นี้เองนี่หว่า
เออ
นี่
ดูมันคิดดิ
เออ
ไอเราก็ไปคิดเยอะ
เออ
เออปุ๊บแต่ต้องมี
บางอันก็ต้องแบบมีสายยางมารัดอะไรอย่างงี้นะ
ต้องมี เออไม่ก็กดนี้ล็อกบ้างมีสายยางเข้ามาคล้องอันนี้
อ่า เออ
เกี่ยวลงมาเลย
เจาะใส่น็อตแล้วพับเลย ไขตึงๆหน่อย
เออ ปุ๊บไม่มีออก
เออ
เออ
เข้าท่า
อันนี้อันนี้เข้าท่าอันนี้ต้องก๊อปอันนี้ต้องก๊อป
นี่
ดูดูดูลูก
สี่ล้าน
อันนี้เหลนอันนี้เหลน
อันนี้ล้านห้าเหลือกระปิดหนึ่ง
สันป๊อป
<laughs> สั้นมอต้อเลย <laughs> ไปลงน้ำเลย อันนี้เอาตีนเขี่ยๆก็ไปมั้งเนี่ย <laughs> บอกไว้ก่อนนะเตาโอ๊ตมีกันอยู่แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้ามซิ่งนะเว้ย
เฮ้ย
<laughs> เอาเบาๆพอ
มึงลืมมาสตาร์ทตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยครับ เออว่ะ
เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูนี่ คือผมนั่งอยู่เนี่ยนะ คือสุดหัวแล้วเนี่ย นี่ขาแล้วก็หัวเรือแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามซิ่งนะเตาโอ๊ต คือมั่นใจว่ากระโดดแน่นอนอีลำนี้พี่โอ๊ต
ฮะ
มั่นใจว่ากระโดดแน่นอนเลยเจอคลื่นน่ะ
มีนั่งหัวที่ก็แทบไอ้นั่นแล้วอะ แทบดึงแล้วอะ
เออ
อันนี้มันเท่ากับสองเมตร อันนี้มัน
สองเมตรกว่าเอง
สองแปดห้า
โอ้โห แล้วคลื่นแม่เจ้า ให้ดู โอ้
อันนี้เปรียบเปรียบเสมือนเราขับเรือสี่สิบฟุตแต่คลื่นสี่เมตร อารมณ์ที่เลยแหละคลื่นเนี้ย
แต่ว่าพอขับแล้วหัวมันจะยกเปล่าวะ แต่อูส่งไม่เป็นใจเลยอะตรงนู้นน่ะหน้าลงกว่าตั้งเยอะ ไอ้ตรงหน้าลงก็ไม่ยอมส่งอะ
เออว่ะ
เออ
ไม่ได้มองเลย
มาลงมาลงตรงนี้มันหน้าลงได้ที่ไหนอะ ให้ตาอู๊ดออกไปลองคนเดียวนะครับ โอ้โหไม่ไหวว่ะลำเล็กแม่งโดด คือลำมันเล็กมากมันมันนั่งหน้าตรงเนี้ยแล้วมันถ่วง คือต้องเป็นแบบน้ำนิ่งอ่ะถึงจะน้ำนิ่งถึงจะดีนะพี่อู๊ด แต่วันนี้มันมีคลื่นนะครับ เป็นไงแล้วตาวุฒเล่นผมซะแหมมาดิฟใส่เข้ากล้องเต็มๆ เช็ดกันต่อนะครับกล้องโดนน้ำเค็มด้วยจะเหลือไหมเนี่ย นี่ดีนะยังติดนะตาอู๊ด คิดว่าเดี้ยงไปแล้ว
และและและช็อตน้ำกระเซ็นโดนมือแล้ว
อ๋อเจ้าช็อตสวย
ก็ไหนๆแล้วมันมันมันยังไม่ยอมตายธรรมดาเนี่ยมันมันป่วยตายไปแล้ว
นี่ บอกให้ว่าโดนผมเนี่ยซื้อไม่ถึงปีล่วงน้ำ
เออ
อีนี่ยังไม่ถึงเดือนพี่วุฒิจะเล่นผมลงทะเลแล้วเหรอ
เออ ธรรมดามันจะยอมแพ้พวกเรามันจะป่วยตายไปก่อน
อีดิงกี้อย่างไอ้ลำเล็กอะผมว่ามันเหมาะสำหรับ คลื่นใหญ่ๆเนี่ย
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะนะฮะก็คือเอาไว้
ส่งขึ้นฝั่ง
ช่วย ช่วยช่วยเรือดันเรืออะไรเงี้ยช่วย
เออ
ขนของนิดหน่อยส่งคนขึ้นฝั่งคนสองคน
อืม
น้ำเรียบๆโอเคอันนั้นดีแต่ อีลำใหญ่นี้วิ่งเที่ยวได้เลยนะ
โอ้โหสุด
เอออีลำใหญ่ที่สุดจริงวิ่งเที่ยวได้เลยมันด้วยหนุกด้วย
ยังคิดจะถ้าน้ำเรือวันไหนเอาข้ามอ่าว
ฮะ
อืม
ไม่ต้องชวนนะ <laughs> เออสนุกลำใหญ่สมราคาพี่วุฒิ
สมราคาสนุกสนุก
สมสมราคาสมราคา
อืม
วิ่งดีด้วยท้องดีด้วย
โอ้โห
โอเควันนี้บ๊ายบายจบกันที่เรือยางดีกว่าเนาะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ